วันนี้นะครับผมนั่งดูไอชุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว สงสัยมากเลยว่ามันคือตัวอะไร มันเป็นเป็ดหรือไก่หรือนกหรือไดโนเสาร์งงมากเลยนะครับมัสคอตทีมชาติบราซิล เขาบอกแค่ว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้มาแล้วในร้านค้า แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรนะ ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกทีนะฮะ เป็นชุดที่อยู่ในกล่องสุ่มราคา 99 เพชร อ๋อเป็นไก่ใช่ไหมนี่ไงเขียนว่าเจ้าไก่ขี้โมโห อ๋อโอเค ต้องคลิกเข้ามาดูที่หัวถึงจะรู้นะฮะ ส่วนในกล่องก็มีชุดบอลสีอื่นๆผสมอยู่ด้วยเป็นมัสคอตของทีมชาติบราซิลนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเปิดกล่องสุ่มพร้อมกันนะครับผมจะเริ่มที่ 1,500 เพชรละกัน เพราะมันใช้คูปองส่วนลดได้ไง ถ้าเกิดใส่คูปองไปนี่ก็จะเหลือแค่ 1,334 เพชรนะครับ 16 กล่อง เอ้า ทำไมเปิดไม่ได้อะกรุณาติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า แล้วมาตัดเพชรผมไปหรือยังครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าไปดูที่หน้ากล่องนะครับ ว่าที่ซื้อเมื่อกี้มันเข้าตัวมาหรือยัง รู้สึกจะอาการแปลกๆ อ๋อ นี่ยังอยู่ 16 กล่อง โอเค งั้นผมก็เปิดหมดเลยแล้วกัน รวดเดียวครับ มาฮะ เอ้า ไม่ได้ งั้นเปิดกล่องเดียวได้ไหม อ๋อ กล่องเดียวได้นี่ ถ้า2กล่องล่ะ เอ้ย ได้หัวเฉย 2กล่องก็ได้ กล่องเดียวก็ได้ หรือว่าผมเปิดเยอะไป งั้นลองสัก 10 กล่องแล้วกัน มาครับ โอ้ ได้ของไม่ซ้ำเลยนะเนี่ย เหลืออีก3กล่อง เปิดหมดเลย เอ้า ผิดพลาด กล่องเดียว กล่องเดียวได้อยู่ ที่เหลือเปิดไม่ได้แล้ว อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คือมันน่าจะเป็นเพราะว่าของรางวัลในกล่องเนี่ยมันมีไม่ถึง 16 ชิ้นไง เห็นป่ะ ตอนนี้ผมได้ครบหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมซื้อมา 16 กล่อง แล้วไอ้กล่องเนี้ยถ้ามันได้ของรางวัลไปแล้วมันจะไม่ออกซ้ำ มันก็เลยทำให้ผมเหลือ 2 กล่องที่มันเปิดไม่ได้นั่นเอง วันนี้ซื้อเยอะไปนะ ก็เหลือ 2 กล่องใครอยากได้เดี๋ยวเขียนจดหมายมาละกัน เดี๋ยวผูกขานกพิราบส่งไปให้นะฮะ <laughs> แล้วทำไมชุดมันแปลกๆเนี่ย ใส่หัวไก่ เสื้อบอล เจ้าไก่ขี้โมโห เอ้าไม่มีปุ่มให้ใส่แบบเต็มชุดด้วยเหรอ ต้องมาคลิกทีละชิ้นนะ เอ๊ะกิจกรรมนี้รู้สึกทำไมแบบว่าขาดขาดเกินเกิน อ่ะ นี่ครบแล้ว ใส่เต็มเซ็ตก็ประมาณนี้นะครับ เป็นชุดน้อนไก่มัสคอต นี่มันเป็นชุดน้อนไก่เราก็ต้องเต้นท่าไก่ด้วยนะจะได้เข้ากัน อย่างแบ๊วเลยนะฮะ ก็สรุปราคาชุดนี้ทั้งหมดดูได้ข้างใต้นี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่เล่นจริงกัน ว่าไปอยู่ในเกมเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างครับ น้องๆหนูๆคนดูทั้งหลาย สบายดีกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็สบายดีนะครับ ยังอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด เป็นซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เหมือนแบบแข่งเกมโชว์ เอาชีวิตรอด ต้องเอาชีวิตรอดจากโควิดในแต่ละซีซั่นให้ได้นะฮะ ยังไงใครไปเรียนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ หรือว่าเขายังเรียนออนไลน์กันอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ บางคนก็เรียนออนไลน์ แต่ว่าบางคนก็อาจจะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ยังไงก็เม้นคุยเม้นบอกกันได้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของแต่ละคนเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย จังวันนี้สับไปก่อนหนึ่งปึ๊บ ใครก็ไม่รู้มาวิ่งเล่นอยู่แถววงฟ้า แม่ยืนแอบเลยนะ ไอ้วอเขียวซะด้วย นี่แน่ นี่แน่ ไอ้วอเขียวหรือจะสู้หัวเหลือง ไอ้เหลืองมาแล้วจ้า เฮ้ย มีเสียง แขกไม่ได้รับเชิญโผล่มา นี่นะ เดินซะดังเลยนะเราอะวันนี้ถึงจะใส่หัวมัสคอตคุมหัวไว้ แต่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะ เห็นในตัวนี้แล้วนึกถึงแบบตอนวันเสาร์อาทิตย์อะที่เราไปเดินห้างแล้วก็จะมีคนใส่ชุดนี้มาเดินแบบให้เด็กถ่ายรูปอะใช่เลยนะ เป็นตุ๊กตาแล้วก็มีคนใส่อยู่ข้างในนะครับ วันนี้เล่นคาคู่ดีกว่า ดรอป2ก็บอกพอดี จริงๆ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูปืนอะไรเป็นพิเศษเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่าลงมารีวิวชุดก็ไม่ได้เตรียมว่าจะเล่นปืนอะไรไง ก็จะได้เป็นการเล่นตามที่คนดูอยากดูด้วยนะ เฮ้ย มีเสียง นี่แน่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  นี่แน่ ปืนลูดเหรอ ปืนลูดเหรอเราอ่ะ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักน้อนเหลืองซะแล้ว นี่นะยิงดังหัวโบ้น้อนเหลืองตัวตึง ตกลงต้องเรียกว่าไก่หรือนกหรือเป็ด <laughs> เรียกไอ้เหลืองแล้วกันง่ายดี มีเสียงคนอยู่รอบๆนะ เสียงเดินอยู่แถวเนี้ย รอก่อน รอดักหลอยก่อน เดี๋ยวเขาก็น่าจะเข้ามา ไอ้เหลืองดักหลอยอ่ะ เสียงมาทางนี้ มาขวา ค่อยๆย่อง จ้าเอ๋ นี่แน่ รออยู่นานล่ะ รีบซ้ำก่อน น่าจะไม่ได้มีแค่คนเดียว เหมือนมีใครยิงไล่หลังมาเมื่อกี้นะ อีกตี้หนึ่งอาจจะอยู่บนยอดตึก หายไปไหนละ มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย เดี๋ยววางกับระเบิดดักไว้ก่อน เผื่อว่าเขาเข้าวงแล้วแวะฟาร์มนี่ต้องโดนแน่ๆ เดินไม่ดีมีขาขาดอะบอกเลย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 54% ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง 45% เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆนะฮะ ไปดูหอนาฬิกากันต่อ แสงขาวยาว 8 เมตรมาอีกละ จุดชุบชีวิตยอดนิยมประจำปี บังเอิญอยู่ขอบวงด้วยไง ส่วนใหญ่คนจะชุบนี่ก็ต้องออกมาขอบวงนะ หลีกเลี่ยงการปะทะ นี่ไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหัวขาว ทำอะไร อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้คุยอะไร แว้หัวเกือบแตก ดันขยับตัว อุ้ย มีคนเหยียบกับระเบิด นี่แน่ เจ็บไปดี ขออีกนัดนึง นี่แน่ เรียบร้อย อร่อย เพิ่งชุบชีวิตเพื่อนเสร็จใช่ไหม เจ้าทำหน้าที่สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนไปให้เพื่อนชุบบ้าง สลับสลับกัน ขอบวงเนี่ยมันเป็นจุดชุบชีวิตที่ดีนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมมาชุบเนี่ยมันจะเดือด คือต่างคนก็คิดแบบเดียวกันไงว่าขอบวงมันปลอดภัย ที่ไหนได้กลายเป็นจุดปะทะซะงั้น เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวที่เหยียบกับระเบิดเมื่อกี้ก่อน น่าจะเข้าวงมาแถบนี้ นี่ไง จังวันนี้ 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 แตกหนึ่ง ไม่คน จังวันนี้ จังวันนี้ ฮู้ฮู้ล้มสาม เฮ้ย เสียง นี่แน่ มาย่ออะไร ปกติเขาต้องย่อกันไกลๆนะ มาย่อใกล้ขนาดนี้ ยิงอย่างเดียวอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าจะย่อหรือจะยิง โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย ทำไมมามุมนี้ล่ะเนี่ย เริ่มจะหลายทาง ไอ้นะ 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 ไปเกิดใหม่ให้หมดก่อน เอ้า แล้วโดนล้าซะงั้น นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า โดนลาดไป1คิว โอ้ จังหวะชุลมุน เต้นไก่โชว์ไป1ที งงนะ งงนะเนี่ย ปอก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 ตัก <laughs> เฮ้ย ใครมา มาอย่างนี้ มา <laughs> ลงอย่างนี้ก็มีหัวลั่นดีครับ ปกติเขาจะไปลงกันตามบ้านตามที่ฟาร์มนะ ไอ้นี่มันลงกลางทุ่ง ใช่ไอ้คนที่ย่อเมื่อกี้หรือเปล่า ชุดคุ้นๆ อาจจะแบบอยากมาทักทายนะ วันหลังอ่ะไปลงไกลๆก่อน แล้วค่อยเดินหาแล้วก็แบบย่อไกลๆนะ จะได้รู้ว่าไม่ยิง ลงใกล้แบบนี้ ผมนี่ทำตัวไม่ถูกเลยครับพี่ อ่านวงก่อน เฮ้ย มีเสียง คนวิ่งอยู่แถวนี้ ขึ้นไปดูที่สูงๆก่อน เล่นสไนป์มันต้องหูไวตาไว รักษาระยะนิดนึง นุ่นไง นี่นะนี่นะ วิ่งอะไรไม่รู้เรื่องเดินซะดังเลย แต่ชุดเนี้ยผมว่ามันก็แอบคล้ายกิ้งก่าอยู่เหมือนกันนะ มองไปมองมาน่าจะเป็นลูกผสมระหว่างกิ้งก่ากับจระเข้หลากหลายสายพันธุ์เกินคนออกแบบชุดนี้เก่งมากนะชุดเดียวสามารถมองได้หลายตัวเฮ้ยข้างหน้า จังวันนี้สับยิงล่วงหนึ่ง จังวันนี้สับยิงล่วงสอง จังวันนี้สับยิงไม่ล่วง เจอเด็กแว้นใส่มิชาขี่ผ่านไปซะงั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใครลาดนะข้างล่างมาอีกสองวันนี้โดนลาดสองแล้วนะเนี่ยนี่นะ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 แม่ปืนขัดลำกล้องเล่นปืนคานี่ก็ต้องทำใจนะบางทีมันก็สับติดบ้างไม่ติดบ้าง จังวันนี้เหมือนจะโดนหลายทิศนะซ้ายก็มาขวาก็มี โอ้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 ยืนงงอยู่กลางดงไอวอลทำเลไม่ดีด้วยเขาอยู่หลังที่กำบังกันหมดเลยไงแล้วมีผมเนี่ยอยู่กลางทุ่งอยู่คนเดียวยังไงครับตามติดชีวิตเป็ดน้อยตกลงเป็ดใช่ไหม ตกลงจะเป็ดหรือจะไก่เรียกไอ้เหลืองนี่แหละง่ายดี จังหวะนี้ไอ้เหลืองถึงกับยืนงงจะไปทางไหนดีจะขึ้นบนหรือจะลงล่างลงล่างนี่ไม่น่ารอดเพราะว่าเขาดักอยู่จะไปข้างบนก็ไม่ได้ไกลเกินอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งก็แล้วกันอย่างน้อยก็ไม่มีคนเข้ามาชาร์จกระสุนอูซี่ผมเหลือไม่เยอะด้วย ถ้าโดนโถมเข้ามา 2-3 คนน่าจะไม่รอดใจเย็นๆช้าๆได้พาเล่มงามรอเขายิงกันไปก่อน เฮ้ย สวยละ ไปแล้วครับ มาเด มาเดเอ้ย เอ้า เอ้าตายเฉยอีหยังวะมันมีคนแจมมาจากทางบ้านรอดไป มาเด้มาเด้ ระยะนี้พี่สู้ไม่ถอยแต่ถ้าระยะใกล้แบบเมื่อกี้อยู่ทำไมอะวิ่งดิ เอวิ่งดิเอขาคู่เจอระยะใกล้มันรีด damage ไม่ทันชาวบ้านเขา ปล่อยโดรนไปสแกนก่อน เหลือตี้ตรงบ้าน มาเด้มาเด้ล้มหนึ่ง แม่ ช่วยเพื่อนไวซะด้วย มาเด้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  ซ้ายหนึ่งคนตอนนี้3คนสุดท้ายนะอีก3คนเนี่ยน่าจะอยู่ขวามีข้างหน้าผมตัวหนึ่งเกมพลิกละน้องเผ็ดเผ็ดเลย เผ็ดพลิกเลยจังหวะนี้ระยะนี้ เอ้ย เกือบไม่แตก แม่สับติดขัดตลอดเวจริงๆ เอาล่ะทีนี้ก็คนสุดท้ายแล้วนะเพื่อน โอ้นอนๆกดไลค์รัวเลย thank you นะครับ โอ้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 เบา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 หน่อยวัยรุ่น โอ้โห เอาใหญ่เลยนะเราอะกะไม่ให้พักให้ผ่อนกันเลยใช่ไหม ปูไอวอลมาเหมือนจะชาร์จด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็เควียงไม่พักเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเต้นรวบรวมพลังน้อนเหลืองก่อน มาจัดไปหนึ่งบทเพลง <laughs> มา พร้อมแล้ว เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า เก่งจริงก็เข้ามา แม่ทีนี้พร้อมพอบวกไม่เข้า เอาไงอะเราเล่นแอบใช่ไหม รอเลยเนี่ย มาดิ กระสุนเหลืออยู่ 30 กว่านัด ไปไหนล่ะเว้ยเซาเทียน ไอ้นะ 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 เอาดี เกือบตายอะเอาดี อู้ใจหายเลยคิดว่าล่วงซะแล้ว และในที่สุดก็เป็นทางฝั่งของน้องเป็ดน้องไก่น้องเหลืองเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไปได้หลากหลายสายพันธุ์มากตัวนี้ที่คว้าบูย่ามาได้ในที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมมันชุดอะไรใครรู้ก็ช่วยบอกทีว่ามันเป็นไก่หรือมันเป็นเป็ดหรือกิ้งก่าหรือจระเข้พิมพ์บอกได้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ